เคยไหมคะที่เรียนภาษาอังกฤษไปเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าหัว สาเหตุที่2นะคะนั่นคือคุณนั้นไม่เปิดใจค่ะ คนที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยค่ะจะเป็นคนที่เรียกว่าไม่เปิดใจนะคะ กลัวผิด กลัวไม่เก่ง กลัวไม่ฉลาด กลัวโดนด่า กลัวโดนว่า อยากรู้แต่ไม่กล้าถาม มีความสงสัย แต่ไม่พูดออกไปเนี่ยค่ะคือลักษณะของคนที่ไม่เปิดใจ ถามว่าทำไมการไม่เปิดใจเนี่ยมันถึงเป็นสิ่งสำคัญมากขนาดนั้น และทำไมเซฟถึงต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าในองค์ประกอบของการสื่อสารเนี่ยแหละค่ะ มีทั้งหมด 2 องค์ประกอบ อันแรกคือวัจนภาษาหรือสิ่งที่เป็นภาษานั่นเอง ส่วนนี้จะเป็นสิ่งที่พูดถึงไวยากรณ์และคำศัพท์ ในส่วนที่2นะคะ นั่นคือส่วนที่เรียกว่าอวัจนภาษา ส่วนที่เป็นภาษากาย น้ำเสียงใช่ไหมคะ ทีนี้คุณรู้ไหมคะว่าอะไรที่เป็นต้นกำเนิดของภาษากายและน้ำเสียง อ่ะ ลองคิดสิ เซฟเฉลยให้เลยนะคะ ส่วนที่เป็นตัวกำหนดภาษากายและน้ำเสียงนะคะ นั่นคือความรู้สึกค่ะ ส่วนนี้ค่ะ มันไม่อยู่ในหนังสือเรียนทั่วไป แต่มันเป็นตัวที่กำหนดน้ำเสียงและท่าทางการแสดงออกของเรา เพราะฉะนั้นต่อให้คุณจะรู้ไวยากรณ์และคำศัพท์มากเท่าไหร่ ถ้าอวัจนภาษาหรือความรู้สึกของคุณมันไม่ได้ ก็ไม่พูดค่ะ ต่อให้จะรู้หรือท่อง dictionary ทั้งเล่มได้ก็ตาม เก็ตไหม คุณเห็นแล้วหรือยังคะว่าการที่คุณเรียนมาแล้วมันไม่ค่อยเข้าหัวเนี่ย สาเหตุที่2คือความรู้สึกคุณมันไม่ได้ นี่เป็นเพียงแค่2สาเหตุเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าสาเหตุที่3นั้นแซ่บกว่ามาก ห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เซฟด้วยนะคะ แล้วเจอกันในสาเหตุที่3ค่ะ